วันนี้เราจะไม่แล่นไปไหนไกลนะคะ เราจะอยู่บ้านแล้วก็ทำอะไรสนุกสนุกกัน อยู่บ้านเนี่ยก็แล่นอย่างมีความรู้ได้ ก็จะชวน มาย้อมผ้าจากสีธรรมชาติกัน ถ้าที่บ้านใครนะมีผ้าเก่าๆแล้วอยากจะสนุกเปลี่ยนสีนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่วันนี้ก็จะมาทำของขวัญให้เพื่อน ก็เลยซื้อเสื้อมา แล้วก็ เอามามัดให้เป็นลวดลายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้อม ทีนี้เสื้อที่ซื้อเนี่ยหรือว่าผ้าที่จะเอามาย้อมเนี่ย ก็จะเป็นผ้าฝ้าย 100% อย่างนี้นะคะ ส่วนสีที่ใช้ย้อมเนี่ยจากสีธรรมชาติก็สามารถมาได้จากหลายแหล่ง ส่วนใหญ่แล้วอันดับหนึ่งก็คือจากพืช จากพืชเนี่ยคือจากลำต้นก็ได้ อย่างวันนี้เราจะใช้จาก ลำต้นนะคะ ก็คือไม้ฝาง ไม้ฝางจะให้เป็นสีออกแบบ อมชมพู อมแดง อมส้ม จริงๆไม้ฝางเนี่ยก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะหาซื้อเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาสมุนไพร ไม่ยาก นอกจากไม้ฝางก็ยังสามารถจากพืชเช่นจากใบมะม่วง ใบหูกวางนะคะ ก็จะให้สีแบบเขียวอมเหลือง หรือว่าบางประเภทอาจจะอมเทาก็ได้เหมือนกัน หรือจากครามก็คือเอาใบจากต้นครามเนี่ยมา คัดตามมาใส่ขั้นตอนของเพื่อให้เกิดสีออกจะเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าจากดอกก็เช่นอย่างดอกอัญชันให้สีน้ำเงิน สีม่วง หรือว่า จากดอกดาวเรืองก็จะให้สีเหลืองอมส้ม ทีนี้นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีจากสัตว์ด้วยอย่างเช่นครั่งเนี่ยก็จะเป็นแมลงที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ เราจะใช้มูลของครั่งหรือขี้นั่นแหละ เอามา ต้มเพื่อ ย้อมสีผ้าได้แต่ในสมัยโบราณน่ะเขาใช้ครั่งในการประทับตาจดหมายกัน โอเค นอกเหนือจากนี้ เรายังสามารถใช้การย้อมสีจาก แร่ธาตุเช่นบางพื้นที่เนี่ยอาจจะใช้โคลนหรือว่าใช้ดินเอามาทำขั้นตอนของการย้อมสีได้ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีแร่ธาตุที่ไม่เท่ากันนะคะ สีก็จะให้สีที่ต่างกัน เรามาเริ่มจาก ไม้ฝางนะคะ ไม้ฝางเนี่ย เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไว้สักประมาณ 12 ชั่วโมง หรือว่าถ้าให้ไม่เสียเวลาเนี่ยก็ ข้ามคืนนะคะ ระหว่างนอนก็แช่ไปเพราะรุ่งเช้าเนี่ยก็จะได้สีออกแบบ ออกอมชมพูอมแดงละ แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปได้ จริงๆว่ะไม้ฝางเนี่ย จะต้องใช้เยอะกว่านี้นิดนึง ประมาณว่าน้ำครึ่งลิตรน่ะอาจจะใช้แก่นฝางประมาณสัก200 กรัมนะคะ โอเค แล้วเราก็เติมน้ำลงไป อันนี้ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็เติมน้ำลงไป ทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้สีของไม้ฝางเนี่ยขึ้นมา ไม้ฝางหลังจากที่แช่ค้างคืนแล้วนะคะ ก็เอามาต้มต่อประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็จะได้น้ำออกเป็นสีชมพู แดงๆแบบนี้นะคะ เอาไม้ออกนิดนึง โอเค แล้วก็ เป่า เดี๋ยวเราจะ เอาผ้าที่ เรา มัดไปแล้วเนี่ย เอามาต้มนะคะ อันนี้ผ้านี้ โอเค ต้มต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้ต้มย้อมครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ตรงปลายเนี้ยเราใส่สีของ ดาวเรืองไปนิดนึง เพื่อเป็นสีเหลืองแบบมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แช่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสักครู่เราก็จะแกะ อันนี้คือให้สีมันคงที่นะคะ คงตัว มันจะออกเป็นสีแบบอมน้ำตาลนิดนึงก็เรียกสีโอโรสนะคะ แล้วก็ตรงปลายนี้เป็นสี เหลือง จากดอกดาวเรืองนะคะ น้ำของแก่นฝางนะคะ มันยังมีเหลืออยู่นะคะ และยังสามารถเอามาใช้ย้อมสีต่อได้อีกนะคะ ตอนนี้เราจะแกะแล้วนะคะ มาดูกันว่าลายจะเป็นยังไง มันเป็นลายอะไรนะ ตรงที่มัดไว้เนี่ย ก็จะเป็นสีอ่อนนะคะ ส่วนตรงที่ไม่ได้มัดเนี่ยก็จะเป็น สีเข้ม นี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เสื้อก็เสร็จแล้วแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้ของขวัญทำมือให้เพื่อนเองนะคะ แบบมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ อย่างงดงาม แล้วเจอกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ